สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 นะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งหญ้าแพงโกล่า ปลูกเทื่อแรกนะครับ ตอแรกเลย อยู่หน้าพี่น้องนะครับ ผมเป็นผู้เอาท่อนพันธุ์มาให้เพิ่น นี่ครับ สภาพหญ้า ตอแรกนะครับ บ่ทันได้ตัดแต่งตอ เพิ่นปลูกโดยวิธีการ ใส่รถไถเหยียบนะครับ ใส่รถไถยำเอา ตามลักษณะที่เห็นนี่ หญ้าหนาดีอยู่นะครับ นี่คือหญ้าแพงโกล่านะครับ ทางล่างนะครับ เถาเลื่อยครับ เขาเลื่อยเด้ครับ ถือว่าอัตราการเกิดนี่ เกือบ 100% เลยนะครับ นี่คือหญ้าตอแรก กะยังจะมีหญ้าอื่นหญ้าธรรมชาติปนนำอยู่ ก็ต้องตัดแต่งตอไปเรื่อยๆนะครับ ตัดแต่งตอไป ตรงนี้เป็นงานนาเก่า เพิ่นว่าเพิ่นปลูกหญ้าไปไถงัวนะครับ เนื้อที่ประมาณ2งาน นะครับ ก็เลยใส่ท่อนพันธุ์100 กว่าโลนะครับ เอามาปลูก เลยเอามา ให้พี่น้อง ผู้ปลูกหญ้าใหม่เบิ่งนำนะครับ ว่า ปลูกหญ้าตอแรกมันเป็นจั่งใด ลักษณะออกมาแบบใด บ่แม่นว่าปลูกตอแรกนี่สิหนาตึบนะครับ ก็หนาอยู่ หนาหญ้าแนวอื่นนำ อายุประมาณ2 เดือนนะครับ ที่ปลูก เพิ่นว่าบ่ทันได้หว่านปุ๋ยจักเทื่อนะครับ ก็เลย เอามันให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ นี่คือหญ้าแพงโกล่านะครับ อยู่ในมือผม นี่คือต้นหญ้าแพงโกล่า อันนี้คือ ลำที่เขากำลังที่ เป็นเถาใหญ่นะครับ เถาเลื่อยออกไป ก็จะมีหญ้า อื่นๆปน หลายอยู่นะครับ ในตอแรก ที่เห็นเนี่ยคือต้นสโนหินนะครับ หญ้าใบเขา หญ้ามันก็สิทำหน้าที่ของมันไปนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งครับบัดนี้มาเบิ่งใกล้ๆครับมาเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดอยู่ทางล่างนี่คือแพงโกล่านะครับ นี่ คือแพงโกล่า นี่คือเถาแพงโกล่านะครับนี่ มันสานกันอยู่ทางใต้ครับบัดนี้ มันเกิดแล้วเนี่ยมันแท่งนอ นี่ ซื่อนี่นะครับคอเดียวเนี่ยเกิดมาจากต้นพี่น้องว่า1 2 3 4 5 6 7 8ต้นครับ นอเดียวนี่8ต้น แล้วนออื่นขออื่นนะครับนี่ขอนี่ว่าท่านได้ ย่างขี้ดินนี่ครับ แต่ว่ามันก็เกิดเป็นต้นขึ้นมาเลยนี่เห็นบ่ ก็ สิเอามานำเสนอนะครับเอามารายงานพัฒนาการ หญ้าแปลงนี้ว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดนะครับ หญ้าแพงโกล่าตอแรก ที่เป็นปลูกไว้ในไร่นานะครับ หน้างานนี้เป็นหน้างานที่สูงที่สุดนะครับ ต่อจากจ่ายป่านะครับ เอื้อนว่าสิเอื้อนว่า แพงโกล่านะครับ กกบักแดงกกแดงนะครับ แปลงหญ้ากกแดง เดี๋ยวหลังตัดแต่งตอแล้ว เดี๋ยวมานะเอา มารายงานผลให้พี่น้อง ได้รับชมรับฟังอีกเทื่อนึงนะครับผม เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน หญ้าแพงโกล่า การบริหารจัดการ แปลงหญ้า การปลูกหญ้านะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ หญ้าแพงโกล่าตอแรกนะครับ บ่ทันได้ตัดจักเทื่อปลูกครั้งแรก โดยวิธีการใส่รถไถเหยียบนะครับท่อนพันธุ์ให้ติดดิน เอามาฝากพี่น้องนะครับ ผู้ปลูกหญ้าตอแรกเนี่ยมันออกมาลักษณะใดนะครับอย่าฝ่าตกใจนะครับ เฮาไปเบิ่งว่าหญ้าแพงโกล่าของเฮามันมีหลายปานใด ส่วนหญ้าอื่นเนี่ยบ่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเฮาตัดแต่งตอแล้วเนี่ย เดี๋ยวหญ้าแพงโกล่ามันสิคุ้มเขาเองนะครับ ตอแรกก็ที่นี่แหละครับวัชพืชปนอย่างนี้นะครับวัชพืชที่มันเคยอยู่ในพื้นที่ของเฮาหม่องนี้เป็นงานนาเก่านะครับเป็นงานนาปีนี้เพิ่นปลูกหญ้านะครับ มันก็จะมีสโนหินมันจะมีหญ้าใบเขาอื่นๆนะครับหญ้าดอกขาวที่ก็มี แต่เบิ่งจากลักษณะหญ้าแล้วนี่บ่ทันแพงโกล่าแท้ๆครับ เอามาฝากพี่น้องนะครับ ผู้เริ่มปลูกหญ้าก็มี ผู้สนใจการปลูกหญ้าก็มี นี่คือลักษณะของหญ้าตอแรกของแพงโกล่านะครับ